หรืออุตสาหกรรมทางดนตรีเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ที่เราได้จัดขึ้นภายในปลายปีนี้อย่างล้นหลามนะครับ ในส่วนของศิลปินปีนี้จากต่างประเทศได้รับการตอบรับ
ถึงฝนจะตกกลุ่มคนอีสานเขียวก็ไม่ย่อท้อกับภารกิจครับ เรื่องของอีสาน Music Festival
เข้าสู่หนึ่งทศวรรษกับการเปิดตัวอีสาน Music Festival Thailand ปีที่ 11 ที่มีผู้เข้าร่วมงานนับพันคน กลางกรุงเทพมหานครที่มีนาซันมาสคอตแนวคิดพระอาทิตย์คือผู้ให้ มาเปิดตัวโปสเตอร์ปีที่ 11
อีสาน Music
กับผู้มารับโปสเตอร์กว่า 4,000 แผ่นที่มีความสนุกสนานของเราศิลปินที่มาร่วมเปิดตัวในครั้งนี้ ด้วยการจัดงานจะมีขึ้นในวันที่ 24 25 26 พฤศจิกายน ณ หาดสวรรค์ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น
มาดูสไตล์ไลฟ์สไตล์ของคนไทยตอนนี้คือคนไทยชอบมีไลฟ์สไตล์แบบไหนอะไรเงี้ยก็ที่สำคัญมาคุณต้องออกมาเพราะคุณจะได้เพื่อน
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการรวมศิลปินจากทั่วโลก ณ ทุ่งหญ้าทะเลสาบ กลางเขื่อนอุบลรัตน์ที่ให้ผู้เข้าร่วมงานมีอิสระกับสถานที่กางเต็นท์พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ความปลอดภัยเต็มรูปแบบที่นี่ คือสถานที่ที่จะทำให้คุณมีอิสระ ความสุข ความบันเทิง ที่คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกประวัติศาสตร์บนดินแดนที่ราบสูงอีสาน
ก็ประกอบไปด้วยมีจักรวาลครับ มีดาวอังคาร
ร่วมบันทึกงานประวัติศาสตร์ อีสาน Music Festival Thailand 24 25 26 พฤศจิกายน ด้วยกันนะครับ แคมป์คนเบิกทางเจอกันกับความสุขที่เราสร้างขึ้นมา กับอิสระที่เราคิดขึ้นเอง
ครับ นี่คือการปลูกต้นไม้ที่อยู่ในช่วงของการสร้างชุมชนที่บอกว่าเสรีและสันติภาพครับรากเหง้าขึ้นให้เห็นเลย ให้ได้เห็นรากเหง้าของพวกเราว่าอดีตรากเหง้าของพวกเราเป็นยังไง